มาเกี่ยวข้าวน้องเปิ้ลเด้อค่ะเด้อนี่ยายลำไผ่ หน้าน้ำท่วมค่ะนี่แหละก็เลยได้ ได้เฮ็ดหาน ตากข้าวเนาะค่ะเนาะ มีโชคโชคโชค นี่ตัวดื้อ ลงน้ำ <laughs> เออนอนนอนเฮียนอยู่นี่แหละเด้อ ไปหาลงไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวได้หลายแล้วได้หนาหนึงแล้ว คนเฮ็ดหานหมอลำเนี่ย <laughs>
ครับสวัสดีครับ
ตะมอกไปยอดน้ำโกดกรีดยางบ่ได้มาหนูมากับน้องเปิ้ลกับอาขวานกับ พ่อ พ่อปู่ ไปเอาไปโละก่อน โละคณะหามองลงก่อนเนาะ ต้องเอาไว้ตามขนาดนี่นี่นะคะนี่น้ำมันหลาย
ลงมาก็ได้เอาค่ะตุลงเลยเอาถอนเลย
เออยังหลับไปไว้ปุ๊บเลย ข้างหน้าเฮา
คนหน้าเราตีกว่านั้นหมาเล่นไปเลี้ยงมา
อืม เสียดายห่วงเขานี่
ตั้งไว้มองสังเกต
อัน อุ๊บ เปิดเอ้ยพี่มันเอสลุเบอร์เลยพี่
เออก็ยังว่าเอาเงินมาเด้อ
<laughs> บักโชคนะ น้ำเพียงขานี่ค่ะพี่น้ำเลิกได้ ค่ะเราหาไปเฮ็ดอยู่นั่น นี่เวลาหาว่างแบบนี้แล้วมันสิจมไงก็เลยต้องเฮ็ดหาน ตาก เวลาฝนมาแบบนี้มันคือ คือสิบ่แห้งดอกเนาะมันลาแหละว่าสั้น นี่ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ไว้นะ เฮ็ดหานไว้ ขาวพันงามงาม เต็มเม็ดเลย
นักน้
หนักน้ำ น้ำทั้งเบิด
ำไปเลยเบ้
น้ำเคี่ยง หัวเข่านี่นะนี่
ว่ามันเอาโง่ไปเลยแม่
เออ
นี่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 
เออมันออกงอกขาวไปแล้วนี่ที่มันจมน้ำนะนี่
เอาโง่ค่ะเลย
มันจมน้ำตั้งแต่วันที่สิบเนาะ สิบสองนี่
เออ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ ไอ้แปดมื้อจมน้ำอยู่นี่นะ
เบอร์ สองนานี่นะนี่เกี่ยว
แปดวันเต็มเต็ม
เดี๋ยวไปอยู่คณาเด้อ เดี๋ยวสิเกี่ยวเขาก่อน ให้แม่แม่นางเบิงเนาะ
ไม่ซื้อมาแล้วหน่อยจ้ะ
ฮะ เกี่ยวแล้วก็เอาขึ้นไว้อยวน คณะอึบ <laughs> นี่ เกี่ยวแล้วก็เอาขึ้นไปผาดไว้อยู่หันนะ ก็นี่
ฮะ เอาตัวเลือกเคอข้างหน้ากับเอาหุ้งข้างหน้า
อืม
มันก็กาเอ็ดชุดเล้งชุดผู้อ่านเนาะ
บรรยากาศมื้อนี้นะ ครึมครึมมัน พอละมั้งฝนนี้เนาะ มันลาละ <laughs> ว่าสัน ตัวเองพอแล้วก็บอกว่าพอนะ นี่ก็ต้นปาล์มนะคะนี่ บรรยากาศมื้อนี้กะ ยานฝนตกอยู่ แต่ก็เกี่ยวค่ะเกี่ยวไว้เดี๋ยวเพราะว่าเข่ามันสุกแล้วนะห่วงมันกรอบแล้วค่ะต้องเกี่ยวออกนะคะเนาะ ค่ะปะ
บ่เกี่ยวบ่ได้มันสิบ่ได้กินละนี่
อืม ตากเอา
เออตากบนโพนอยู่นี่
บ้านทุ่ง มาเด้อ เคี่ยวข่อยก็คือบ่คมแท้
เขาก็ถึงโอ้นี่พวกนี้ถึงโอ้เอา
ชุดชุดแล้วบ่เปิ้น
หือ
ชุดเลยค่ะนะ
ชุดเลิศทันน่ะ
เดี๋ยวค่อยยกมือ
อืม
ลูกมาทำมาหาถึงหาถึงหน้า
หืม
วาดหาร้านลงมาช่วยมันก็ได้อยู่ ว่าจะไปหาซื้อขิง นี่คือชื่อของหน้าเขาเนี่ยมันจะไม่ตั้มของหน้านี่
โอ้ยคือกินไปเงินน้ำโลน้ำพัน ดูหน้าไปเงินเป็นหมื่น เอามาเทียบนี่
เบิ่งกินข้าวเอาเงาะนี่มันละแซ่บฮะเลย
แซ่บ
<laughs> ยายปีนี้ได้กินข้าวเอาเงาะเนาะ
อืม
ลองเบิ่งมึงเป็นนะเลย
เอาไปยังไงได้กินโอ้ประกาศไปที่นั่น
<laughs>
กินที่กันนะ
อืม
งอกก็งอกล่ะ จำเป็นเนาะ
อืม
ก็เหลือกระแสบเบิด
แม่นกินก่อยก็ยังกินนะ
ลองไม่ได้เพิ่งเข้าเพราะว่าเพิ่งเหลือข้าวติดหิมะยังเล่นไรเอา สแกนหาว่างๆก่อน
เอา โอ้ยพอแล้วเอา
เอาว่าเพชรมะนาวลงหดผู้ การเด้อมือแรงน่ะเด้อ
ขวานเมื่อวานประการทางเลย
ไปมันขึ้นขึ้นไปได้
ว่าพุ่งทางใด
นี่มันคือที่ทั้งพวกประสาทมีโล่งโล่งพวกพุ่ง
อืม
ว่าพุ่งกูว่าพุ่งกับการเหรอ
นั่น มันผม
หาคนพุ่งก็จะอยู่มองเลย
โอ้ยแต่มองยังว่าเสียงห้องปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่หมอไม่ได้เห็นโอนวะ
โอ้ยปอกแป๊กแต่มันอยู่ตะล่ามันได้
ปอกแป๊กน่ะมันได้อยู่แล้วถอดเลย
อืมฮึ
เด้อ ไอ้จะติดโต
ปอกแป๊กก็อยู่เรา
อยู่เล่าอยู่แต่
อืมโชคถ้าได้หดปุ่งก็เหย
มันถือ ลงหาอยู่หงปลาเล่ามองเลิกก็ลงปลาเล่า
ลงไปแล้วกูมองเขาเยียบมาจนเป็น
อืม
ห้องร้ายมือมือคืนนั่นก็
ขึ้นไปเอายุทธหน้าเจ้าแล้วเขาก็
บ่
เออ ถ้าเขาประกวาดไม่ได้ขึ้นไปพูดนะฮุก
น้ำอ้างอยู่บ่ขวาน
อ้างแต่
หน้าเขานะ
เออขนาดเขาขาดนั่นเลย
ได้เอ็ดใหม่อ่ะ
อะไรเลยน้ำหองลงมา
อืม
ว่า
ไปเอสอยู่คุณแล้วก็ยังไปดับนั่น ปีนานะ ถ้าห้าจะให้เขาใช้วิจารณญาณในการไปของเขาเอา เพื่อจะไปกระจุกเงินเอามากเขาก็เลย
อืม
เอาไปวางที่เลยดิ
กองไว้ก่อนแล้วเขายกเงินเธอเดียวเลย
กูตา คอยแหวกมาเลยนะ
อันนี้นะ หน้าน้ำนะมันเอ็ดเนี้ย ถ้าฝนดีมาแต่หัวปีสักใครเนาะ ปีนี้นะฝนดีลานะ
ไก่นี่ก็ละ ถ้ามันมีแต่แห้งเท่านี้
ก็ มันมีซ้ำนี้
เฮ้อันมันตกลิ้นซื้อๆ
แต่ว่าไพ่เจ๊งานนะเมยูว่าเมยูเฮยบ้าง
ก็เหรอ
ไพ่เจ๊งานเมยูเออข้าได้
ตีงาน ผากอยู่
หักอยู่พ่อมาเจออยู่
เอามาคือพยานคุณค่าผู้ผีอย่างนี้
โอ้ยยายเอ้ยพูดบางสายเฮานี่
เออข้ามไส้บ่ไก่โห้ย
ลองเบิ้งยายเอ้ย
ไก่โห้ยก็ไข่
อืม
ไพ่เจอันนี้ฮะฟักคักยูนะ
เออห้ามมันดอเนาะ
อืม
เอามาลองเบิ้งเจ้ากะ เขาไม่เฮอกะอย่าเสีย
เออฮะละภาษาขับปุ๊ คอยเชื่อหิมเอาพอจะได้กะคะแนนเขาจะได้
ไปเลยท้อนมันอยู่ข้างหลังก็เลย มีกองข้าวเจ้าปุ๊
เอาคนชอบประชาเขาพูดแต่เราไม่แต่ว่ามีเฮอได้เฮอได้หลีได้เฮอได้
มันกองข้าวเจ้านี่ละ
กองแรกกองสอง
กองที่สองกองติดเจ้านี่ บินไป
ไม่เห็น
โอ้ยตีตีบ้างไง
นี่ก่อนมีจะเฮอมีจะเฮอเด้อ
โอ้โห พยามันปล่อย
โอ้ยเนี่ยว่าภาษาคาปุ แต่ละมันเขาว่าเฮ้อไอ้เผลอยาเขาได้
โทรทัศน์อยู่นะ
พัดลม
ไปแล้วเขาข้างหน้าปุ๊บ โอ้ได้อยู่ได้เฮ้ยไม่ได้กระป๋องลงมาได้สองโตสามโต
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเลย เดี๋ยวตรงนั้นนะ อุ้ย เอามันนี่เสือมันไม่ได้เอาแล้ว
มัน มันอันนั้นหึงเลยเป็นเป็นคิดยากนะ
มือใหม่เออมือใหม่
ตรงเอาดูดูมาเจอบ้า
แม่นบ่พอไปคือมันละมะนาวแต่หยวบ
โอ้ ทำเอาดูคนลืมนะ
มันคือมันจะขึ้นละ
อืม
ไม่ก็
พอเราบ่ บ่
เพิ่ง
ตรงนั้นจะบ้า
มันดีนี่อยู่นี่
มันได้เอาดูเดี๋ยวมันลืม
เป็นเลยอีเมะนะอยู่ชิเลย ยุ่งเทพบ่
ที่ไปได้
เออ
ฮะ
ที่
บ่สบายเนาะ
เรียกมาอยู่พันดีมามาไปได้
เออไม่ต้องมาเดี๋ยวอยู่พุ่นละแม่วันนี้นี่ สบายแล้วยุ่งเทพ
มาได้ละปฏิโทษบานเก่าเรา
<laughs> เมียมา
เอากูแล้วมีอะไรอยู่ป่าเลย
ไม่เราไปอยู่ได้ก็อยู่พุ่นละแม่วันนี้นี่
อยู่คนนั้นมันแค่แค่สบาย
เนาะ
ป่าด้วย ที่หมา
สบายแล้วอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะ
เอา
คนเพิ่นมีไหมคนอยู่ซื่อๆ
เอาแค่นั้นเอามือถือวะ
หมดแล้วนี่
บอกเอา
เอาเหล้าไปค้างไว้
คนเพิ่นไปอยู่แดบๆอยู่ เบิ่งอ่ะละเจออยู่หาดละ
มันล้นแบบ ขนาด
เออ
คนอยู่ซื่อๆของใครอยู่หรอวะ
ไปหาเรื่องข้าวเด้อ บักกะโลอยู่ในแม่เบื้อง ผู้มาชอนเขาปั๊บผู้
หืม ไม่แซ่ล้ำ
ข้าวลงอีกอะฮะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งโชคนะ
บักอันนั้นคืออยู่รถได้บักวิกเตอร์ ยานบักกะโหล
เข้าอยู่ในสิ่งนี้
รอเขาเนี่ยละเอียดห้าวหุ้นนะ คือเอ็ดกันไม่ได้โจมหุ้นข้างหน้าบนนี้เสื้อ
อืม
เฮ็ดไข่คุณ
ที่ผ้าแบบนี้ลมมันพัดในแห้งคักสุดแล้ว
เออแห้งไว
อืม
ขับพัดทั้งเตอทั้งเทิงเด้อ
เออคำป้าเป็นไหนได้เสร็จมันก็
ไหนฉันน่ะมีบ้าแล้วสุจาสองคน ตัวเอ็ดลูดห่าวตัวค่อยยังเกี่ยวแต่เต แม่เขาเล่ามาได้แล้วคนมาขึ้นไปเถอะเลย
กิโลไม่หลายบ่โหย
รัฐบาลบ่
เออ
โอ้หลาย
เนี่ยน่าจะขึ้นหน้า
เออ
ไม่ มาเลยเขายังระวัง
ภาพเอา
พูด มันบริสุทธิ์เนาะผ่าน
ผมมาแดงขนาดนี้
อืม
สุด
เป็นตะโมนแท้เนาะ
กระบูด
เออ
กระบูดอย่างเดียวแล้วถอนเลย
เออ
ไม่เจอกระบูดหรอคูดไม่ได้
หน้านี่ก็จ้า
มุนบัดตีนเนี่ย
หมดน้ำไฟ เออ
แต่คือเรื่องมันทันแล้วโอ้ยนอนจะแก่อยู่
ฟังนะ
อืมบ่
นอนถึงถึงฟัง ทำปีนึงแล้วไม่ได้ขุดจะเถอะ กระเพาะไว้ กบแล้วก็เพาะไว้
อืม
ขอยันบ้านอำเภอพิพุทธ เนาะ มากี่ล้อขอยันบ้านเราบอกว่าหาให้แล้ว
โอ้นี่อีเปิ้ล
อืม
มันก็มานอนเฝ้ากอง
อืม นี่หันหลัก อย่าดื้อ
มันหุ่นอยู่แต่น้ำห่าวนี่ละคันเฮานอนมันก็นอนเฝ้าอยู่หั่นล่ะ
อืม
เมื่อวานบักบิ๊กหูเจ้ามาบักเมฆมา
อืม
พอเพิ่นเห็นบักเมฆมาแล้วจูนเฉลียวเล่เดียวอยู่ตะเปหั่นล่ะ
อืม
เพิ่นยังมีหูมือ
น้ำพัดลายแต่ว่าดำหน้าน้ำยังไม่ไหลเท่านี้นะ
อืม ดับหน้าได้สูบน้ำบะเกียวข้าวไม่ได้ย่างน้ำโอ้ย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เกี่ยวข้าวลุยน้ำน่ะอันนี้แหละ ปีนี้แล้วเนาะเฮาได้ลุยน้ำเกี่ยวเนาะ
อืม
ใช่ปะค่อยเบานะ
อืม
ตั้งแต่มาอยู่บ้านในสิบปี ทุกปีก็ได้สูบแต่น้ำเสือนะ
คือพอปีนี้แล้วอันคือข้าวย่างหนานี่
เนาะยายเนาะ
เออ ไปหน้าปีนี้มัน
ย่างก็ดำน้อยแต่ละปีก็ดำ
ปีนี้แล้วมาเพิ่มเพิ่มเยอะ
เออมันดำเจ๋อันนี้เพิ่นเบิร์ด
เจ๋ เบอร์ที่พระบอกนี่เหรอ
เบิร์ดก็หลายพอ
อืมหลายแล้วมันคือขนาดมันงาม
มันงามพร้อม
ทั้งงามทั้งงาม อื้อเฮา เป็นยังตายมาเบ็ดเลาะเบิ่งตื่นมา เบิ่ง
ดูสิเลย
นี่นี่นะเลาะหน้าคนนี้นะ ก็เบิ่งมันออกงอละอยู่บ่นะ
เกี่ยวก็มีอยู่คมเลยนะ หรือว่ามันเบิดแห้ง เดี๋ยวไปเอาหน้าโน้น
หมดแฮง
ยกขึ้นมาเลยบ่สามพาด
อืม
เดี๋ยวมายก ยกเข่าขึ้นเนาะ อ้าว รออยู่นี่นะ สามพาดสี่พาด
เมาได้ไหมหอยหนังเฝ้ากะ
อืมอย่าไปเตะลงทางพูนเด้อ
โอ้มื้อนั้นบอกก็ลงไปเองคอยสแมงลงหัวหน้า ลงหัวหน้ากี่บอดเลยแล้ว นี่เหลือเฝ้านะ เขาจะทอดตะกี้โพเลยละบ้าใช่ไหม
เลยเดี๋ยวมันสุด กระบุงน้อยก็ละเหาะมืออื่น
ไปที่เลย
ไปบ้านหมกหวา ป่า เบิ่ง ได้แล้วหนาหนึ่งเนอะอันนี้ นี่ค่ะ เกี่ยวข่าวยางน้ำ พูนคนงาน
ไม่ได้ว่างสุดเพราะคนไปพวก
ไปเฉลยอีกแล้ว ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ